Cruise Control นะครับ จะมีอุปกรณ์ที่ให้มานะ ก็จะมีตัวก้าน Cruise เนาะ ครับ มีปลั๊กสายมาให้ นะมีน็อต มาให้ นะครับ แล้วก็มีสาย ECU นะแล้วก็สายกราว นะครับ มาแล้วก็จะมาเริ่มถอดชุดคอพวงมาลัยกันก่อน ตัวนี้เป็นREVO นะรุ่น ตัวมิด นะตัวกลางนะครับ นะเป็นรุ่นตัวยกสูง แล้วก็ เป็นปี 2022 ก็ต้องถอดชุดคอก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่อง นะแล้วก็บิดพวงมาลัยมาครับ ทางขวานิดนึงนะเราจะเห็นน็อตนะเราจะเห็นน็อต ก็ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็ถอดน็อตตัวนี้นะครับ ที่อยู่ใต้ ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ถอดน็อตมาแล้วนะครับ3ตัวน็อตจะเหมือนกันนะครับ ต่อมาเราก็มานะครับ ถอดชุด บีบนะฮะเอามือบีบชุดคอตรงนี้นะครับ บีบตรงนี้นะครับ แล้วก็บีบอีกฝั่งหนึ่ง นะบีบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะตัวชุดครอบ คอของเรามันจะเริ่มแตกปริแตกออก แล้วก็ แงะออกมาได้เลยครับ ต่อมาชุดที่เป็นชุดสายไฟนะครับ ก็จะมีเป็นสาย ECU เนาะนี่คือสายเป็น ECU มีแค่ ฝั่งละเส้นเนาะฝั่งละข้างเนาะ แล้วก็เป็นสายกราว สายกราวก็คือต่อเพื่อไปลงกราวที่ใกล้ที่สุด ใช้วิธีการเช็คดูขั้วนะครับ ก็คือตัว หัวมันเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะหัวสองฝั่งของ ECU นี่มันจะไม่เหมือนกัน นะครับ ให้เราพิจารณาดูดีๆนะครับ เอาหัวข้างที่มันเหมือนกับกราวครับ นะให้มันจับคู่กันไว้นะครับ ให้มันจับคู่กันไว้นะครับนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือจะไปก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะไปปลายอีกฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ นะครับนะอันนี้ผมยังไม่ได้ดูนะเดี๋ยวผมต้องวางกล้องก่อน นะแล้วก็เพื่อมาเทียบดูว่า หัวอันไหนสองอันเนี่ยมันเหมือนกันนะครับนะถ้าเหมือนกันก็คือคู่กันนะถ้าไม่เหมือนกันอีกฝั่งนึงก็จะไปอีกฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับนะเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อแถมให้ระหว่างการติดตั้งนิดนึงก็คือมันจะมีปลั๊กตัวนี้นะครับ นะจะทำให้เสียงเตือนที่กุญแจนะครับ มันดังนะครับ เห็นนะฮะ ถ้าถอดออกนะครับ ก็จะไม่มีผลนะก็จะไม่มีเสียงดังนะไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับนะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ นะผิดพลาดยังไงผู้รู้ยังไงก็ช่วยแจ้งด้วยนะครับ นะรถผมเนี่ยก็คือจะถอดออกทุกคันนะเพราะว่ามันรำคาญ นะครับถ้าเสียบไว้มันก็เวลาเรานั่งในรถนะครับ เสียบกุญแจอยู่เปิดประตูนะครับ มันก็จะดังตลอดนะผมก็จะดึงออก นะครับปลั๊กตัวนี้ไม่ต้องเสียบเลยนะครับและอันนี้แล้วแต่คุณนะครับนะแล้วแต่ผู้ชมนะครับ แต่ว่าผมก็ถอดออก เรามาดูขั้วปลั๊กกันนะครับขั้วปลั๊กเนี่ย นะครับเห็นไหมครับว่าอันซ้ายสุดกับอันกลางนะครับนะมันจะเหมือนกัน นะครับ ส่วนอันขวาสุดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขา นะครับ มันจะมีขีดขีดมันจะมีบ้างๆตรงลำตัวมันด้วย นะครับแล้วก็จะไม่มีเงี้ยง นะไม่มีเงี้ยงอยู่ด้านบนเหมือนกับอันซ้ายกับอันกลาง นะครับ ดังนั้นในตัวขวาสุดนะครับจะเป็นไปที่กล่อง ECU ทางด้านซ้ายของตัวเครื่อง นะครับยังไงก็ดูให้ดีๆนะครับก่อนที่เราจะ เสียบสายลงไป ก้มลงไปถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กที่อยู่ที่ใต้ตัว คอพวงมาลัยนะครับ จะมีปลั๊กสีเหลือง นะครับกับปลั๊กสีดำนะครับถอดปลั๊กสีดำออกมานะครับถอดปลั๊กสีดำออกมาก็หนีบแล้วก็ ดึงออกมาได้เลยนะครับ พอดึงออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ จุดที่เราจะเสียบเข้าไป นะครับที่เราจะเสียบเข้าไปก็นะครับจัดรูปทรงให้ได้ตามนี้นะครับเราจะเสียบเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ นี่นะครับขานี้นะครับดูลักษณะของปลั๊กนะครับ ก็จะเป็น1อันนี้นะฮะขวาล่างเนี่ยนะครับแล้วก็อันขวาบนถัดมานะครับจะใช้2ช่องนี้นะครับ ก็เราต้องทำการแงะนะครับแงะในส่วนของ ปลั๊กอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ ตัวเสียบขามันเปิดนะเพื่อที่จะได้พร้อมเสียบนะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ปากแบนเล็กๆเนี่ยนะครับ ปากแบนเล็กๆเนี่ยนะครับแงะไปนะครับตรงนี้เนาะ ตรงที่เป็น รอยต่อนะครับของปลั๊ก ของตัวสีขาวกับสีดำนะครับนะงัดตัวสีขาวขึ้นทั้งสองด้าน นะครับทั้งสองด้านนะครับนะด้านนี้ นะครับแล้วก็ด้านนี้เนาะงัดขึ้นไปนิดนึงนะครับแต่เดิมมันจะเรียบนะมันจะเรียบมันจะไม่กระดกขึ้นมาแบบนี้นะครับ นะตอนนี้ก็จะกระดกขึ้นมานิดนึงแล้วเห็นไหมครับนะเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะสอด เสียบสายไฟเข้าไปได้นะครับ โอเคแล้วขั้วที่เราจะเสียบนะครับนะก็คือนะครับอันนี้สีขาวใช่ไหมนะครับอันนี้ไม่มีสีขาวเนาะนะครับ ก็ให้เสียบพินนะครับที่เป็นสาย ECU แล้วก็สายกราวนะครับตรงช่องนี้นะครับนะเสียบโดยหันติ่ง นะหันติ่งนะหันจะงอยไปทางสีขาวนะครับ นะครับ มันจะมีจะงอยเนาะนี่เห็นจะงอยไหมนี่ จะงอยตรงนี้ไหม นะจะงอยด้านนี้ไปทางฝั่งที่เป็นพลาสติกสีขาวนะครับ พอเราใส่เสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ นะสายสี แดงนะครับ สายสีแล้วแต่ว่าจะมาสีอะไรนะครับนะว่าทางคนขายก็จะส่งสีอะไรมาให้นะครับ สีแดงแล้วก็สีดำเนาะ แดงอันที่1ดำอันที่2นะครับ ช่องฝั่งขวานะหันตัวด้านที่เป็นจะงอยมาทางด้านนี้นะครับ ด้านพลาสติกสีขาวนี่นะครับนะสายเสียบปุ๊บมันจะดังแก๊กนะครับ ทั้งสองทั้งถ้าเสียบถูกมันจะดังแก๊กนะครับพอเสร็จแล้วเราก็กดสีขาวเนี่ยครับล็อกเข้าไป นะล็อกเข้าไปเหมือนเดิม เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับปลั๊กตัวนี้อย่าเพิ่งเสียบกลับคืนนะครับนะเดี๋ยวเราไปใส่ตรงแต่นะครับ ตรงพวงมาลัยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเราเสียบไปแล้วปุ๊บระบบแต่มันจะทำงานนะครับนะการกดแต่ การถอดการแงะอะไรต่างๆมันทำให้อาจจะทำให้แต่ดังได้นะครับ โอเคนะครับ สายที่อันนี้เราก็จะลากนะครับ ลากไปยังอีกฝั่งหนึ่งนะหาช่องสอดนะสอดเข้าไปนะครับไป control ไปยังฝั่งนู้นนะครับ ก็ถอดนะวิธีการถอดก็คือเอามือนะครับดึง ตรงนี้นะครับ ดึงออกได้เลยนะ ดึงชิ้นนี้นะครับกับชิ้นนี้นะครับนะเอามือดึงออกเข้าหาตัวเราเองได้เลยนะครับนะมันก็จะหลุดนะครับ ชิ้นนี้มันอาจจะ บังกันนิดหนึ่งนะครับนะก็ไม่เป็นไรตอนใส่เราก็สอดนี่เข้าไปก่อนนะครับนะด้านชิ้นนี้นะครับอันนี้ชิ้นนี้สองชิ้นนี้มันแยกกัน นะทำการร้อยสาย ECU นะครับ นะร้อยเข้าไปด้านในนะครับนะหาเข้าไปข้างใน นะครับ แล้วก็ไป ใส่กล่องครับมีที่ปลั๊กอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวต้องเอาเก๊ะออกก่อน นะวิธีการเอาเก๊ะออกก่อนก็คือบิดนะบิดน็อตซ้ายขวาสองตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ นะ ต้องบิด แล้วก็ดึงออก นิดนึง นะครับ ดึงทั้งสองข้างนะครับ ระวังหายนะครับ แล้วก็ดึงออกมาครับนี่มันก็จะหลักสลักมันจะหลุดออกมา ทีนี้เก๊ะก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ถอดเก๊ะได้ ตัว สาย ECU นะครับ ที่เราต่อเสร็จมานะครับ เราก็ต้อง เอามาเข้า กับตัวปลั๊กอันนี้นะครับนะชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้นะครับ ช่องก็คือจะเป็นช่องขวาสุด นะครับ เห็นปลั๊กตัวนี้ไหมครับนี่ครับ ช่องขวาสุดบนนี้นะครับ นะเอาสายมาเสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับ โอเค ถอดปลั๊กตัวบนสุดนี้นะครับแล้วก็มือบีบนะครับนิ้วบีบแล้วก็ดึงตัวปลั๊กบนออกมา ใช้ไขควงนะครับเขี่ย นะครับเขี่ยหมุดเขี่ยไอ้ตรงปิ้นล็อกนะครับปิ้นล็อกนะครับก็คือเขี่ยเข้าไปในช่องนี้นะครับ นะงัดขึ้นมา ด้านนี้นะเห็นไหมมันจะนูนได้เห็นไหมครับเห็นไหมตัวนี้ชิ้นนี้มันจะนูนแล้วเพราะผมงัด ใช้ไขควงปากแบนเนาะ ปากแบนเล็กๆเนี่ยนะงัดนะครับ งัดทั้งสองฝั่งนะจนกว่าไอ้ตัว อันนี้นะครับตัวปิ้นล็อกชิ้นนี้มันจะกระดกขึ้นมาเห็นไหมครับนะมันกระดกขึ้นมาได้ไหมครับ แล้วก็เอาสาย ECU นะครับนะมาเสียบนะครับ เสียบที่อันนี้นะครับ เสียบที่ ด้านนี้นะครับน้ำขวาบนนี้นะครับถ้าตำแหน่งตามปลั๊กที่เสียบอยู่ที่เรา ถอดก่อนจะถอดเนี่ยก็คือขวาบนสุดนี่นะครับ นะหันไอ้ตัว เดือยนะครับเดือยของพินนะมาที่ด้านนี้นะ ครับตามตำแหน่งของปลั๊กก็จะเป็นขวาบนสุดเนาะนี่นะครับเสียบไปแล้วนะ โอเคเสร็จแล้วก็มือกดพินล็อกนี่กลับคืนเข้าไปนะครับ กดให้มันเรียบนะครับ เรียบแล้วเนาะ กดเรียบแล้ว ครับก็ปลั๊กตัวนี้ใส่กลับคืนเข้าไปได้เลย นะครับต่อมาก็ต้องมาใส่สายกาวเนาะ สายกาวของปลั๊กตัวนี้ที่เราเดินไว้เนาะ ที่เราเดิน ECU ไปแล้วเนาะแล้วก็ใส่กาวเดินคู่กันมาแล้วแล้วก็เอาเทปพันสายไฟพันไว้ นะครับแล้วก็ใส่กาวก็จะต้องมาใส่สายกาว นะสายกาวก็จะมาใส่กับตัวนี้ เลยนะตัวน็อตเบอร์นี้เลยนะครับตัวน็อตตัวนี้เลย นะที่มันอยู่ค่อนข้างลึกนะครับต้องใช้เครื่องมือช่วยก็จะเป็นตัวนี้นะเครื่องมือจะเป็น ตัวแบบต่อก้านยาวๆแบบนี้เนาะแล้วก็ใช้ประแจเบอร์10หัวเบอร์10นะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะน็อตตัวนี้เนาะ น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้นะ โอเค จะติดไอตัวสายตัวปลั๊ก USB-C USB นะครับ USB แล้วก็มีวัดโวลต์ นะวัดแรงดันนะครับมาจะใส่ไว้ที่ช่องนี้เนาะ ครับก็ต้องแงะตัวนี้ออกก่อนนะครับมาใช้พวกอันนี้แงะนะครับนะมันจะได้ไม่ทำให้เป็นรอยนะครับ นะค่อยๆแงะออกไปนะครับ ครับ แล้วก็ผมจะเอาไว้ตรงซ้ายบนนี้นะครับ ก็ถอดออก ถอดออกแล้วก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สั่งนะครับมาจากใน Lazada Shopee อะไรได้นะครับนะดูให้ด้วยว่าเป็นของ Toyota นะครับระบุรุ่นนี้เขาด้วยนะครับนะตัวมันจะมี2ลักษณะนะครับมันจะเป็นแบบตัวค่อนข้างที่จะอ้วนๆนะครับก็คือใช้กับ REVO Fortuner ได้นะครับมันจะมีตัวที่มันเป็นแบบ ยาวๆหน่อยนะครับยาวๆผมว่ายาวแบบถือว่าตัวสูงนะผอมๆนะใส่ไม่ได้นะครับต้องเป็นตัวแบบอ้วนๆแบบนี้นะครับ นะถ้าเทียบแล้วตัวมันจะอ้วนๆนะครับอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้ก็คือตัวมันจะผอมสูงนะครับผอมแล้วก็สูงแบบนี้นะครับใส่ไม่ได้นะ ต้องซื้อเป็นรุ่นนี้นะครับ ใส่แล้วก็ใส่เข้าไปด้านหน้านะแล้วก็กดลงไป งานงอกนิดนึงครับเพราะว่าไอ้สายที่เขาแถมมา สายกาวครับมันยาวไม่ถึงน็อตตัวนู้น <laughs> นะ มันขาดไปประมาณสัก1 นิ้วได้ นะครับนะผมอาจจะต้องตัดต่อสายก่อน เนาะหรือไม่รู้ใครพอมี ไอเดียไหมว่าจะใส่ตรงอื่นตรงไหนแต่ผมมองว่า ตัวนั้นแหละนะดีที่สุดแล้ว นะดูแข็งแรงแล้วก็ไม่ ไปวุ่นวายกับ ระบบอะไรของตัวรถ นะถ้าผมผิดตรงไหนยังไงก็ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ ผมคงต้องตัดต่อสายอันนี้แหละนะเพราะมันยาวไม่พอ ผมต่อสายไฟนะครับเส้นนี้มันยาวไปไม่ถึงไอ้ตรงจุดน็อตตัวนั้นเนาะ ผมก็ต่อมาเป็นอันนี้เนาะครับแล้วก็มาใส่ตรงเป็นหางปลานะครับ เพื่อจะได้เอามาร้อยกับน็อตตัวนู้นเนาะตัวนู้นที่เราที่ถอดออกมา เนาะจะได้แน่นหนาไปเลย นะครับถอดน็อตตัวนู้นออกมานะที่ผมชี้เนาะ นั่นนะอยู่ข้างในนั่นเนาะ นะครับแล้วก็จะเอาตัวนี้เข้าไปร้อยใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ เราจะได้เป็นกาวแน่นๆนะครับผม ก็กาวก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับขันน็อตเข้าไปเนาะใส่ร่วมกับหางปลาเนาะ นะครับ นะครับก็ ฝั่งหนึ่งว่าจะไปตรงที่ใต้คอ ของ พวงมาลัยที่จะเป็นชุด Cruise Control เนาะส่วนอีกเส้นหนึ่งผมต่อพิเศษมาไม่เกี่ยวกับงานนี้เนาะก็คือจะเป็นต่อตัวไอ้ USB นะเป็น USB นะครับที่จะเอาไว้แบบมีเป็นพอร์ตเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรเพิ่มเติมเนาะ นะครับก็ผมจะต่อ2อันอันหนึงก็จะมาที่ตรง ตัวนี้เนาะ แล้วอันหนึงก็จะอยู่ตรงที่จุดบุหรี่ นะครับนะจะไม่งงเนาะว่ามันแยกงานกันนะก็ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องทำตามเนาะก็อันนี้ก็แล้วแต่ นะครับนะก็ต่อร่วมกันนะครับ ก็เดี๋ยวหากาวหาไฟของชุดไอตัวที่เป็น USB นะครับเข้าตรงคอพวงมาลัยเข้าตรงไอตรงสวิตช์ ออนของ ตัว ที่ กุญแจอีกทีหนึ่งนะครับนะอันนี้คนละงานกันนะไม่อย่างงนะ อย่าเอามารวมกันเนาะ ทีนี้เราจะมาถอดตรงพวงมาลัยกันนะครับแล้วก็ นะวิธีการถอดพวงมาลัยนะครับให้เราเอามือนะครับกดนะเบ้าตรงนี้เนาะจะมีฝั่งขวา ครับ แล้วก็มีเบ้าของพวงมาลัยนะครับ อยู่ฝั่งด้านซ้ายนะเอามือกดเข้าไปเลยนะบีบเข้าไปเลยนะครับ นะเดี๋ยวมันก็จะ มีเป็นรูโบกเข้าไปนะครับ นะกดบีบเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะ หลุดนะครับ หลุดมาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นชิ้นแบบนี้เนาะนะครับ บีบเข้าไปข้างใน นะแล้วก็ค่อยๆแงะออกมาเนาะหลุดไปหน้าตาแบบนี้ ทั้งสองฝั่งเลย พอหลุดสองฝั่งแล้วนะเราต้องมาถอดตรงชุดตรงไอ้กดแต่ตัวนี้ออก นะครับ มันจะมีเป็นพิน นะเป็นพินเป็นลักษณะคล้ายๆกระเดื่องอยู่นะครับนะ ผมจะชี้ให้ดูนะครับ นะครับ เพื่อนๆเห็นพินอันนี้ไหม เนี่ยผมชี้ให้ดูนี่ นะครับนะตัวนี้นะครับต้องงัดนะครับมาจะมีอยู่3จุดนะครับ ซ้ายขวา นะซ้ายกับขวานะหาให้เจอเนาะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นสปริงนะครับนะแล้วก็ไอ้ตัวจะอยู่ด้านบนนะครับนะเดี๋ยวผมจะหามุมถ่ายให้ นะครับจะเป็น ตัวนี้เนาะ เห็นนะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ ไง อันนี้นะ อันนี้นะอันนี้นะ นี่อันนี้นะ อันนี้นะเขี่ย นะทั้งสองด้านนะ ตัวแต่มันจะหลุดออกมานะมันจะเป็นคล้ายๆสปริงนะ เขี่ยก็คือด้านซ้ายซ้ายล่างหนึ่งแล้วก็ซ้ายบนหนึ่งเนาะแล้วก็จะเป็นขวาบน นะขวาบนหากล้องอ๋อ นะวะงงโอเค เขี่ยซ้ายบนเนี่ยเนาะลึกๆเนี่ยเนาะหาให้เจอนะมี3จุด นะพอเขี่ยเป็นลักษณะมันจะเป็นสปริงอ่ะ มันจะไม่ใช่น็อตแต่จะเป็นสปริงนะครับนะเป็นเหมือนสปริงเป็นขาเหล็ก ที่มันขยับได้เป็นขาสปริงแล้วเราก็จะถอดอันนี้ออกมาได้เลย นะครับยกออกมาได้เลย เนาะ นะครับมันก็จะมีชุด ตรงนี้เลย ครับ ก็เดี๋ยวเอาไอ้ตรง ก้านครูซ นะก้านครูซมาใส่เลย ใส่ก้านครูซลงไปนะครับสวมเข้าไปในช่องนี้เนาะนะครับทะลุออกมาด้านนอกแบบนี้เนาะ นะครับแล้วก็ให้สังเกตรูน็อต นะรูน็อตนะครับมันจะต้อง1นะครับ2นะครับน้ำจะต้องเป็นตรงกับช่องของรูน็อต นะจะได้เอาน็อตใส่ได้นะครับ แล้วก็สายนะครับสายเราก็จะเอาสายนั้นนะครับมาเสียบกับ นะครับตรงปลั๊กตรงช่องนี้นะครับนะตรงช่องขวาสุดที่เหลือนี่นะครับถ้าเป็น Revo รุ่น J เนี่ยเราต้องขยับไอ้ตรงพินนิดนึงนะครับนะ แต่พอดีผมไม่มีตัว J ให้ดูนะครับนะก็มันต้องขยับพินไปเป็นพินของแตรนะครับนะแต่ถ้าเป็นตัวสูงขึ้นมาก็จะเป็นช่องว่างอย่างนี้เลยนะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เอาน็อตที่แถมมากับถุงนะครับ แกะออกนะครับนะแล้วก็ขันเข้าไปในตรง2รูตรงนี้นะครับ ขันน็อตแล้วนะครับนะ2ตัวนะครับ1เนาะ2เนาะนะครับขันน็อตเสร็จแล้วนะครับ ปลั๊กนะครับเสียบเข้าไปนะครับทางตัวสีขาวนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วเราก็นะครับเอาพวงมาลัยวางนะครับ ในตำแหน่งนะครับ แล้วเราก็กดลงไปตรงๆได้เลยนะครับ ก็จะลงล็อกของเขาเองนะครับ อย่าให้ไประวังอย่าให้สายมันไปทับกันนะครับ หนึ่งสองสาม อ๋อเดี๋ยวก่อนท้องถอดแตกนี่มาก่อน จะดัง สอง สามนะครับ กด3จุดนะขวา ซ้ายล่างนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ใส่สวิตช์ตรงนี้กลับเข้าไปนะครับ เพื่อตรวจเช็ค สวิตช์ตัวสีดำไอ้ตัวปลั๊กตัวสีดำที่อยู่ข้างๆสีเหลืองนะครับ อย่างที่บอกนะถ้าใส่มันจะดังนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับโอเค ครับเดี๋ยวเราลอง test ระบบกันดูนะครับ ปิดกุญแจสตาร์ท ครับ โอเค กดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถ้ากดตรงนี้แล้วนะครับ กดข้างนอกนะครับ กดแล้วมันต้องทำงานนะครับ กดนะครับ มันจะมีตัวไฟขึ้นนะครับ 1 2 3นะครับนะเห็นไหมครับ เห็นไฟตรงนี้ไหมครับ นะสวิตช์ที่ผมกดตรงนี้นะครับ นะครับ กดเข้ากดออกนะครับ กดเข้าเพื่อทำงานนะครับทำงานเข้าระบบครูซนะครับ กดออกเพื่อยกเลิกนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับ ดูตรงโลโก้สีเขียวๆนะครับ ติดดับ ติด ดับเห็นไหมครับนะตามที่ผมกดนะครับ โอเคครับระบบใช้การได้ครับ เดี๋ยวจะไปลอง test นะครับ ลองขับลอง test ดูนะครับ วิธีการใช้งานก็คือวิ่งที่ความเร็วเกิน 40 ขึ้นไปนะครับนะก็ กดก้าน cruise ลงล่างนะครับ ลงนะครับ ลงล่างนะเหมือนเราเปิดไฟเลี้ยวขวานะ กดลงล่างปุ๊บนะครับ ระบบก็จะขึ้นคำว่าเซต นะครับนะก็เป็นการล็อกความเร็วณขณะนั้นเอาไว้นะครับนะอยากจะเพิ่มความเร็วขึ้นแล้วก็ยกคันเร่งออกยกคันเร่งออกได้เลยนะครับ แล้วก็ยกก้านขึ้นนะครับ ก็จะก้านขึ้นทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กดลงเพื่อช้าลงทุกๆ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะผลัก ก้านนี้เข้าหาตัวเราเองนะครับ เพื่อยกเลิกนะครับนะหรือเหยียบเบรกเพื่อยกเลิกระบบครูซนะครับ ก็เอาไอ้ตัวฝาปิดนะครับ ฝาปิดครูซนะครับ ที่แถมมานะครับ ใส่ลงไป ใส่เข้าไป ครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะ เห็นไหมครับ นะใส่ฝาครอบเข้าไป โอเคนะครับแล้วก็ที่เหลือเราก็ทยอยประกอบ นะครับประกอบคอพวงมาลัยกลับคืนเลยครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ ที่คลิปการติดตั้งในตัว พอร์ต USB นะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับแบบวัด แรงดันแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับก็ ใส่ที่ช่องนี้เนาะนะครับแล้วก็ลากสายไปก็ต้องเอากาวนะต่อกับตัวรถนะครับนะกาวตัวนี้ผมต่อ ไว้กับน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้นะครับเห็นว่าจะมีหมุดจะมีไอตัวหางปลาสีทองนะครับผมใส่กับตัวนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ต้องมาหาสายไฟนะครับ ไฟบวกนะครับที่เราจะเข้ากันนะครับก็ต้องมาหาจากไอตัวแกนพวงมาลัยนี่นะครับนะแกนลูกก้านลูกบิดนะครับ นะบิดแล้วเราจะได้ไฟบวกมานะครับนะวิธีการหาก็จะมีเครื่องมือช่างตัวนี้นะครับ ที่เราจะเอาไว้นะครับจิ้มนะครับเอาต่อกาวเอาไว้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะไปจิ้มกับสายไฟนะครับเพื่อหาว่าอันไหนบวกอันไหนลบนะครับนะต่อกับเป็นเครื่องมือช่างพิเศษ นะครับตัวนี้ นะมีติดเอาไว้สำหรับใครที่จะทำรถบ่อยๆนะครับก็ลองหาเอาไว้ดูนะวิธีการเช็คไล่สายไฟ ขั้วบวกของก้านกุญแจนะครับก็หาไม่ยากเลยนะครับก็คือ เมื่อเราถอดคอมานะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับเป็นสายสีเหลืองเส้นนี้เลย ครับสายสีเหลืองเส้นนี้เลย ครับอันนี้ก็คือถ้าเราบิดกุญแจมาที่ตำแหน่ง แรกเรียกว่าตำแหน่งอะไรเนี่ย ACC ตำแหน่ง ACC นะครับนะตัวสายไฟสีเหลืองเนี่ยนะครับจะทำให้หลอดไฟให้ติดนะครับผมจะจิ้มเข้าไป 1 2 3เห็นไหมครับ นะฮะนี่ผมจิ้มเข้าไปนะครับมันจะทะลุเข้าไปทะลุฉนวนเข้าไปนะครับโดนตัวสายไฟข้างใน นะครับ ถ้าผมดับถ้าผมปิด ก้าน ครับปิดก้านสวิตช์นะครับ โทรศัพท์ร่วง <laughs> ถ้าผมปิดก้านสวิตช์นะครับ ไม่มีมือจับเลย ครับแต่ว่าถ้าดับก้านสวิตช์มันก็จะไฟก็จะดับแน่นอนนะครับ ถอดปลั๊กตัวตรงนี้ออกมานะครับจะช่วยให้เรามีพื้นที่ในการทำงาน นะเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจะมีไอตัว เทปพันสายไฟนะครับมันจะเกี่ยวกับตัวนี้อยู่แล้วก็แกะออกนะครับนะเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการทำงานเพิ่มขึ้นเราจะได้สายไฟออกมายาวๆแบบนี้นะครับแล้วเราก็แงะเอาสายสีเหลืองออกมาให้มากที่สุดเราจะได้ปอกแล้วก็เอาไอตัว สายอื่นไปเชื่อมเข้าไปได้นะครับ ปอกสายเสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ สายสีเหลืองเนาะครับแล้วก็เอาเน้นเป็นบัตรกรีนะเป็นการบัตรกรีสายไฟจะดีกว่า นะครับนะเดี๋ยวผมจะบัตรกรีสายไฟนะครับ นะครับเป็นบัตรกรีเนาะครับบัตรกรีจะดีที่สุดนะครับแล้วก็เทปพันสายไฟพัน นะครับรอบหนึ่งแล้วก็เก็บงานตัวนี้นะครับ แก้ไขนะครับ <laughs> ผิดอีกแล้วนะครับสายสีเหลืองเป็นสาย on นะครับก็คือบิดพร้อมสตาร์ทเลยนะครับ นะบิดพร้อมสตาร์ทเลยนะครับนะแก้ไขเนาะผม นะครับประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะต้องไปไล่สายดีถ้าใครอยากได้เป็น ACC เนาะเมื่อกี้ ที่ผมต่อไว้นะครับเป็น on นะครับเป็น on นะครับ ตัว USB นะครับเข้ามาตรงเพิ่มนะครับเพิ่มช่องนี้นะครับ ต้องถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาสายไฟร้อยเข้ามาแล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไป